กล่าวถึงพระรามที่ต้องการสร้างเมืองให้หนุมานที่ได้ทำความดีความชอบไว้มากมาย พระรามจึงได้ทำการแผลงศรวิเศษและตั้งคำมั่นว่า ถ้าศรนี้ไปตกที่แห่งใด ก็จะสร้างเมืองขึ้นที่นั่น ลูกศรของพระรามก็ได้ไปตกที่เมืองลพบุรี ดังนั้น หนุมานจึงได้มาสร้างเมืองที่นั่น โดยการใช้หางกวาดเก็บทำความสะอาดไปทั่วเมือง เมื่อหนุมานได้ใช้หางทำความสะอาดแผ่นดิน ก็ทำให้แผ่นดินร้อนเป็นไฟ จากดินที่ดำก็กลายเป็นดินขาวสุกทันที สถานที่แห่งนี้จึงกลายเป็นแหล่งที่มีดินสอพองจำนวนมากมาย พระรามได้ตั้งชื่อเมืองว่าเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นพระนามของพระโอรสองค์หนึ่งของพระราม แต่ก็ได้มีอาถรรพ์อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ลูกศรวิเศษนี้เป็นลูกศรที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ต้องใช้น้ำในทะเลชุบศรเพื่อหล่อเลี้ยงที่หัวลูกศรอยู่ตลอดเวลา หากปล่อยให้ลูกศรแห้ง ลูกศรก็จะร้อนเป็นไฟ ลุกไหม้ไปได้ทั่ว และจะเป็นอันตรายอย่างมาก ชาวบ้านจึงได้ทำพิธีกราบไหว้ โดยการสร้างศาลและรักษาเคล็ดของโบราณไว้อย่างเคร่งครัด โดยให้มีน้ำหล่อเลี้ยงที่ทะเลชุบหัวศรอยู่เสมอ ไม่ให้น้ำแห้ง เพราะเชื่อว่าหากน้ำแห้งเมื่อไหร่ ไฟจะไหม้เมืองลพบุรีทันที แต่ปัจจุบันนี้ชาวบ้านก็ยังไม่เคยที่จะพิสูจน์ในเรื่องทะเลชุบศรนี้ว่าเป็นจริงเป็นเท็จประการใด จึงเป็นสิ่งที่เร้นลับไม่มีข้อพิสูจน์อย่างชัดเจน น้ำในทะเลชุบศรที่เมืองลพบุรีจึงไม่เคยเหือดแห้งไปจากบ่อนี้เลย ถึงแม้ว่าความเชื่อในเรื่องลูกศรที่ศักดิ์สิทธิ์จะจางลงไปแล้วก็ตาม ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องลูกศรลพบุรี ในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผม ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ